เหล่าตัวละครขุนศึกนะครับที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรอันวาเลส หน่วยรบที่มีพลังมหาศาลมากมายจนได้มีการกล่าวขนานนามว่า พวกเขานั้นมีพลังเทียบเท่ากับมหาจอมเวทมืดอย่างเซเลฟ อีกทั้งพวกเขานั่นเองนะครับก็ยังเป็นบุคคลที่ขึ้นตรงและจงรักภักดีต่อเซเลฟอีกด้วย อีกหนึ่งศัตรูนะครับตัวฉกาจของเรื่องที่ทำให้ Fairy Tail นั้นจะต้องระส่ำระสาย ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักคร่าวๆกับ 12 สปริกกันของเซเลฟกันครับ
黒い風。いや、死をもたらす暗黒の嵐。君たちに明日は与えない。
เอาละฮะกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะซึ่งวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของ 12 สปริกกันของเซเลบกันครับว่าพวกเขาเหล่านี้คือใครและมีพลังที่แข็งแกร่งน่าสนใจกันขนาดไหนแต่ก่อนอื่นที่เรานั้นจะเข้าไปสู่ในส่วนของเนื้อหากันเนี่ยเรานั้นก็จะต้องขอติดป้ายกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นได้มีการเปิดเผยสาระสำคัญนะครับในอนิเมะเรื่อง Fairy Tail ซึ่งเรานั้นจะยังไม่รวมไปถึงเนื้อหาในช่วงมังงะ100 ปีนะครับเพราะว่ามันน่าจะไม่มีอยู่แล้วอะเนาะสำหรับบางคนนะแต่สำหรับบางคนก็จะมีอยู่ในภาค100 ปีครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวอนิเมะออกมาเดี๋ยวเรามารวบรวมข้อมูลสำหรับคนที่มีข้อมูลตรงนี้ใหม่นะยังไงเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะครับหรือว่ายังไม่อยากโดนเปิดเผยเนื้อหาสาระสำคัญก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้กันไปก่อนได้เลยครับรวมไปถึงหากข้อมูลที่ทางเรานั้นได้ทำการรวบรวมมานั้นมีข้อตกหล่นประการใดเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนมาณที่นี้อีกด้วยครับเอาล่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนที่เรานั้นจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับเรา 12 สปริกกันของเซเลบกันนั้นเราก็ต้องพาทุกคนนั้นมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่หลักๆของสปริกกันกันก่อนครับโดยจากข้อมูลที่ไฮเบเลียนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน 10 อันดับจอมเวทศักดิ์สิทธิ์ของทวีปอิชกานั่นเองครับได้บอกว่าพวกเขานั้นถูกขนานนามว่าเป็นโล่ของสปริกกันซึ่งพวกเขาเหล่านี้แหละครับก็มีทักษะพลังเวทที่มากมายมหาศาลและมีพลังเทียบเท่าหรือมากกว่าตัวของก็อดเซเรนาที่เป็นถึงอดีตจอมเวทศักดิ์สิทธิ์ของทวีปอิชกาอันดับที่ 1 เลยนะครับโดยที่คนกลุ่มนี้นั้นเป็นคนที่เป็นหัวกะทินะครับที่เซเลบนั้นไว้วางใจให้มาเป็นกองกำลังหลักของอาณาจักรอันวาเลสครับซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีหน่วยพิเศษที่ได้จัดตั้งขึ้นมาเองอีกด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทหน้าที่มันจะคล้ายๆกับ10จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่แหละครับที่เหมือนกับแบบว่าคอยคุมอำนาจคุมสมดุลต่างๆนะครับให้กับทวีปนั่นเองแต่ว่าในส่วนนี้นั่นเองนะครับตัวของแต่ละบุคคลของ 12 สปริกกันนั้นก็จะมีความแตกต่างและปัจเจกบุคคลค่อนข้างสูงคล้ายๆกับเหล่า10จอมเวทศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับโดยพวกเขานั่นเองนะครับจะมีบทบาทหลักๆเนี่ยในการออกมาใน part สุดท้ายอย่างภาคอาณาจักรอันวาเลสครับซึ่งก็อย่างที่เรารู้นะว่ามันเป็น phase ที่ Fairy Tail นั้นนะครับเรียกได้ว่ายับเยินกันพอสมควรเลยแหละครับแล้วก็เป็นการขมวดปมในส่วนของท้ายเรื่องละเอาละครับทีนี้เนี่ยมาถึงในส่วนที่พวกเรานั้นจะไปทำความรู้จักกับสมาชิกแต่ละคนของ 12 สปริกกันกันแบบคร่าวๆนะซึ่งเรานั้นก็จะต้องขอบอกกันไว้ก่อนนะว่าเนื้อหาสำหรับบางตัวละครนั้นนะครับเราอาจจะไม่ได้ทำแต่ว่าบางเนื้อหานะครับของตัวละครเนี่ยที่มีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นพวกไอรีนหรือแม้แต่ตัวของออกัสอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกกันออกมาอีกทีนะดังนั้นคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรู้จักกัน คร่าวๆกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับซึ่งชื่อเนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า 12 สปริกกันดังนั้นมันก็ต้องมี 12 คนแหละสิครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่านี่นั้นมันเป็นข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นยังไงในคลิปละเอียดของบางตัวละครนั้นอดใจรอกันหน่อยนะคนแรกที่เรานั้นจะมาทำความรู้จักก็คืออาจิลรามานครับชายคนนี้เนี่ยได้รับสมญานามว่าราชาแห่งทะเลทรายครับซึ่งก็เชื่อมโยงกับพลังของอาจิลนั่นแหละครับที่สามารถควบคุมทรายในการโจมตีได้นั่นเองโดยนอกจากเขานั่นเองนะครับจะสามารถใช้พลังทรายในการโจมตีได้โดยตรงแล้วเขาก็ยังสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตจากทรายได้อีกด้วยครับนอกจากนี้อาจิลนะก็ยังสามารถสร้างพายุทรายขนาดใหญ่ที่สามารถปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองแมกโนเลียได้เลยแหละครับอาจิลนั่นเองนะครับจะมีสังกัดที่เขานั้นตั้งขึ้นมาอีกด้วยโดยที่มีชื่อว่าอาจิลสควอตครับซึ่งตัวของอาจิลนั้นก็ค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะในการต่อสู้กับแฟรี่เทลโดยเขานั้นนะครับได้ออกมาโจมตีทีมของนัตสึที่ได้เข้ามาช่วยมาคารอฟที่อาณาจักรอันวาเรสและยังเป็นคนนำกองทัพเรือเหาะของอาณาจักรนะครับในการเข้าโจมตีอาณาจักรเฟเร่อีกด้วยนอกจากนี้นะครับในสงครามเนี่ยอาจิลก็ยังได้เข้าต่อสู้กับตัวตึงๆของแฟรี่เทลอย่างตัวของเอลซ่าอีกด้วยครับและในภายหลังนะเขาก็ได้ต่อสู้กับลิซาน่ารวมไปถึงเอลแมนด้วยเช่นกัน
強い奴は何人いる。肩透かしもいい。
คนถัดไปครับบัตแมนเขาเนี่ยเป็นชายอีกคนหนึ่งนะที่เป็นเผ่าพันธุ์อีเทเรียสครับซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจที่เกิดขึ้นมาจากหนังสือของเซเลฟโดยพลังของเขานั่นเองนะครับคือการปล่อยละอองธุลีคำสาปออกมารอบๆตัวแล้วเมื่อใครก็ตามนะครับได้สูดดมเข้าไปก็จะถูกช่วงชิงพลังเวทรวมไปถึงเสียชีวิตในท้ายที่สุดนะนอกจากนี้ตัวของเขาเองนะครับก็ยังได้เปรียบในการต่อสู้ทางด้านกายภาพอีกด้วยเพราะร่างกายของบลัดแมนนั่นเองครับเป็นละอองฝุ่นทั้งหมดมันจึงทำให้การโจมตีทางกายภาพนั้นนะครับไม่สามารถถูกตัวของเขาได้คล้ายๆกับผลสายโลเกียนะครับจากวันพีซนั่นเองโดยตัวของบลัดแมนนั่นเองนะครับสามารถจัดการกับกิลเซเบอร์ทูธรวมไปถึงกิลบูเบกซัสได้อย่างไม่ยากเย็นเลยล่ะครับนอกจากนี้เขาก็ยังมีบทบาทในการต่อสู้กับกาซิลในช่วงสงครามอันวาเลสอีกด้วยครับ
我が体は魔性粒子そのもの。
คนที่ 3 มีชื่อว่าดิมาเรียเยสตาบุคลิกของเธอนั้นจะคล้ายๆกับนักรบเลยแหละครับซึ่งเธอนั้นเองก็มีฉายาว่าเทพธิดาแห่งสงครามนะเนื่องจากเธอนั่นเองนะครับได้ทำการเข้าร่วมรบในหลายสงครามแล้วรวมไปถึงสามารถได้รับชัยชนะมาตลอดซึ่งพลังของเธอนั้นก็จะเป็นการควบคุมเวลาครับซึ่งก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าการควบคุมเวลาเนี่ยก็ค่อนข้างโกงกันพอสมควรแล้วเธอนั่นเองนะครับก็สามารถหยุดเวลาเอาไว้ได้รวมไปถึงสามารถโจมตีหรือทำอะไรก็ได้นะครับภายในมิติเวลาของเธอนอกจากนี้เองเธอก็ยังมีพลัง Take Over God Soul อีกด้วยนะคล้ายๆกับพลังของมิราเจนครับแต่เป็นการ Take Over ของพระเจ้าแทนซึ่งดิมาเรียนั่นเองนะครับก็ได้ Take Over พลังของโครนอสเทพแห่งกาลเวลาเอาไว้ทำให้เธอนะครับเมื่อใช้พลัง Take Over ก็จะทำให้เธอเนี่ยมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นสูงมากๆรวมไปถึงมีความสามารถในการควบคุมเวลาที่มากกว่าเดิมอีกด้วยซึ่งเธอนั่นเองนะครับก็ได้มีบทบาทในการนำทัพร่วมกับวอลรวมไปถึงไนฮาร์ดโดยเข้าปะทะกับกิลลาเมียสเกลรวมไปถึงกิลเมอร์เมดฮิลครับซึ่งในภายหลังนั่นเองดิมาเรียนั้นก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับเวนดี้เชเรียในการต่อสู้ในศึกสงครามครั้งนี้อีกด้วย มาต่อกันเลยกับวออีโต้ครับฟังชื่อไม่ผิดแหละครับจะเรียกว่าอีโตหรืออีโต้ก็ได้แต่ผมติดเรียกเขาว่าอีโต้ซะแล้วนะจะเรียกว่าเขาเนี่ยเป็นคนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นจักรกลโลหะที่มีชีวิตนะครับรวมไปถึงสามารถใช้เวทมนต์ได้แหละครับซึ่งก็มีชื่อเผ่าพันธุ์อยู่เช่นกันนะเผ่าพันธุ์ของเขามีชื่อว่ามาเชียสครับโดยที่ตัวของวออีโตนั่นเองนะครับได้รับสมญานามว่าเป็นผู้พิพากษาพลังของเขานะครับมีชื่อว่า Weakness คือการที่เขานั้นจะสามารถมองเห็นถึงจุดอ่อนของศัตรูรวมไปถึงสามารถทำให้เขานั้นวิเคราะห์และสร้างการโจมตีที่ได้ผลที่สุดใส่ศัตรูได้ครับโดยมันนั้นจะสามารถมองเห็นทั้งจุดอ่อนทางกายภาพรวมไปถึงในด้านจิตใจอีกด้วยนอกจากนั้นเขานั่นเองนะครับก็ยังมีร่างหุ่นยนต์ที่ใช้ในการต่อสู้แทนตัวตนจริงๆของเขาอีกแถมยังไม่หมดนะครับเขานั้นก็ยังสามารถสร้างรวมไปถึงปรับโครงสร้างร่างกายของเขานะครับให้เหมาะสมกับการต่อสู้หรือสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาด้วยเวท Weakness Creation ได้อีกครับโดยเขานั้นเองนะครับจะทำการส่งร่างหุ่นและกองทัพหุ่นยนต์ของเขาในการเข้าโจมตีทีมของมิร่าเจนครับรวมไปถึงทีมอัศนีบาทของลัคซัสนะครับในช่วงการบุกการโจมตีครั้งแรกและต่อมานะครับวอก็ได้ทำการต่อสู้กับลัคซัสนะครับในศึกสงครามครั้งนี้อีกด้วยครับซึ่งผลก็ออกมาอย่างที่เรารู้ๆกันนะพี่ลัคซัสแกก็เจ็บๆป่วยๆนิดนึง คนที่ 5 ครับอีกหนึ่งคนนะครับที่จี๊ดกันพอสมควรนะก็คือตัวของไนฮาร์ดครับรูปร่างและบุคลิกของเขานั้นอาจจะดูไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรนะแต่เขานั้นเนี่ยก็กลับมีพลังที่แข็งแกร่งรวมไปถึงน่ากลัวมากๆที่มีชื่อว่า Historia of the Dead ครับซึ่งพลังนี้นั่นเองนะครับมันมีความสามารถในการสร้างและมอบชีวิตให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วโดยที่เป้าหมายนั่นเองนะครับจะต้องมีความทรงจำต่อผู้ที่เสียชีวิตเหล่านั้นอย่างลึกซึ้งอีกทั้งพวกเขาที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเวทนี้นะครับจะยังคงมีความทรงจำและพลังทั้งหมดไว้อีกด้วยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพลังนะครับที่โกงมากๆพลังหนึ่งเลยนอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับเขาก็ยังมีสังกัดหน่วยเขาที่ตั้งขึ้นมาที่มีชื่อว่า Nine Heart Squad ครับโดยที่ตัวของเขาก็ได้มีบทบาทหลักๆในการนำทัพเข้าโจมตีอาณาจักรเฟเร่ร่วมกับดิมาเรียรวมไปถึงวอลครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยไนฮาร์ดก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับเอลซ่าเจราวและคางุระบนเรือของกองทัพอันวาเลสครับและในช่วงท้ายของสงครามนั่นเองเขาก็ยังได้รับการปลุกพลังเพิ่มเติมจากไอรีนและได้ทำการเข้าต่อสู้กับนัตสึอีกด้วยครับ
その思いを具現化する生命の創造。
คนที่ 6 ครับจาคอบเลสซิโอหรือว่าเจคอบเลสซิโอนั่นเองนะครับโดยที่ตัวของเขานั่นเองนะครับได้รับฉายาว่านักลอบสังหารครับรวมไปถึงได้รับการยกย่องให้เป็นปรมาจารย์ทางด้านการลอบสังหารเลยนะครับซึ่งพลังที่โดดเด่นของเขาก็คือพลังการลอบเร้นหรือ stealth นั่นเองครับโดยพลังนี้นะครับจะทำให้เขานั้นสามารถลบตัวตนของเขาไปได้อย่างสิ้นเชิงรวมไปถึงการโจมตีด้วยอาวุธของเขาเนี่ยก็จะถูกปกปิดอาวุธเอาไว้ได้อีกทั้งยังสามารถมองเห็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ครับอย่างเช่นการที่จาคอบนั้นสามารถเห็นเมวิดได้แม้จะไม่ใช่สมาชิกของกิลด์แฟรี่เทลก็ตาม ส่วนพลังอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจของเขานั่นก็คือ Transport ครับ คือการที่เขานั้นจะสามารถย้ายเป้าหมายไปไว้ในมิติพิเศษของเขาได้ โดยเขานั้นเองนะครับมีพลังมากพอที่จะทำให้คนทั้งกิลด์แฟรี่เทลนั้นหายเข้าไปมิติของเขาได้เลยแหละครับด้วยการร่ายเวทเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ แต่เขานั้นก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันครับนั่นก็คือเขานั้นจะเขินผู้หญิงที่นุ่งน้อยห่มน้อย ซึ่งพี่แกเนี่ยก็เขินถึงขั้นไม่กล้ามองเลยแหละครับ จาคอบนั่นเองนะครับได้ปรากฏตัวพร้อมกับก็อตเซเรนารวมถึงออกัสเพื่อทำการเข้าต่อสู้กับ 10 จอมเวทศักดิ์สิทธิ์ของทวีปอิชกา ต่อมานั้นนะครับเขาก็ได้บุกไปที่แฟรี่เทลเพียงคนเดียวเพื่อไปตามหาร่างของเมวิสและถามถึงเรื่องของแฟรี่ฮาร์ดครับในช่วงท้ายของสงครามนั้นจาขอบก็เป็นคู่ต่อสู้ของมิร่าเจนอีกด้วย คนที่7ก็อดเซเรนาครับ โดยที่เขาคนนี้นั้นเคยเป็นอดีต10 จอมเวทศักดิ์สิทธิ์แห่งอิชกา โดยที่เขานั้นนั่นเองนะครับขึ้นอยู่เป็นอันดับที่ 1 นะ โดยมีฉายาว่าไฮบริดทริโอลี่ครับก็อดเซเรนานั้นมีพลังของ Dragon Slayer อยู่ทั้งหมดเนี่ย8อย่างด้วยกันเลยนะ ซึ่งเกิดจากการที่เขานั้นได้ฝังลาคริมา Dragon Slayer ลงไปในร่างกายทั้งสิ้น 8 ชิ้นนั่นเอง ภายในอนิเมะ Fairy Tail ตอนนี้นะครับมีปรากฏพลังของเขาเพียงแค่ 4 อย่างเท่านั้นนั่นก็คือ Dragon Slayer แห่งถ้ำที่ใช้พลังหินและพื้นดินในการโจมตี Dragon Slayer แห่งอเวจีนะครับที่ใช้พลังไฟในการโจมตีคล้ายๆกับของนัตสึ Dragon Slayer แห่งท้องทะเลที่ใช้เวทน้ำนะครับในการต่อสู้และ Dragon Slayer แห่งพายุนะครับที่ใช้เวทลมในการโจมตีนั่นเองก็อดเซเรนานะครับมีบทบาทหลักๆในการเข้าต่อสู้กับวอลรอดไฮเบเรียนวูฟฮามรวมไปถึงจูล่าครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ10จอมเวทศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรอิชกาพร้อมกับจาขอบรวมไปถึงออกัสอีกด้วยโดยเพียงแค่เขาคนเดียวเนี่ยก็สามารถจัดการกับทั้ง4คนได้สบายๆเลยแหละครับแต่ด้วยการปรากฏตัวของมังกรแห่งหายนะอย่างอักโนโลเกียนะจึงทำให้เขาเนี่ยถูกโจมตีและเสียชีวิตไปในที่สุดก่อนที่เขานั้นจะได้คืนชีพขึ้นมาอีกครั้งด้วยเวทมนต์ของไนฮาร์ดอย่างฮิสตอเรียและในช่วงท้ายของสงครามนั่นเองครับก็อตเซเรนานั้นก็ยังเข้าปะทะกับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดของ Fairy Tail อย่างตัวของกิลดาร์คครายอีกด้วยครับก็เรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยก็เจอแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะสำหรับก็อตเซเรนาแต่ก็เหมาะสมกับพลังของพี่แกดีแหละครับ
ここから先には行かせねえ。
คนถัดมาคนที่ 8 ครับ อินเวลยูราตัวของเขานั่นเองนะครับเป็นถึงเสนาธิการควบตำแหน่งกับกงสุลของอาณาจักรอันวาเรสครับอีกทั้งยังได้รับสมญานามว่าขุนพลแห่งฤดูหนาวเนื่องจากเวทมนต์ของเขาก็คือการสร้างน้ำแข็งนั่นเองซึ่งตัวของเขานั่นเองนะครับก็ได้บอกว่าพลังน้ำแข็งของเขานั้นเป็นพลังที่บริสุทธิ์โดยที่เขานั้นนะครับไม่ได้สร้างวัตถุขึ้นมาจากน้ำแข็งแต่เขานั้นใช้แก่นสารของน้ำแข็งในการแช่แข็งแทนครับโดยที่มันนั่นเองนะครับก็ได้ทำการสะท้อนถึงตัวตนรวมไปถึงบุคลิกของเขาที่ค่อนข้างเย็นชาสุขุมรวมไปถึงรอบคอบมากๆเลยล่ะครับอีกทั้งเขาเนี่ยก็ยังสามารถใช้เวทน้ำแข็งในการสร้างปลอกคอที่ทำให้ผู้ที่ถูกสวมใส่นั้นไม่สามารถคิดหรือครองสติเอาไว้ได้โดยเขานั้นได้ใช้มันกับเมวิดในตอนบุกมาที่กิลแฟรี่เทลแล้วนะนอกจากนี้นะครับเราก็มักจะเห็นเขาปรากฏตัวพร้อมกับเซเรฟอยู่บ่อยครั้งมากจนเหมือนว่าเขานั้นเป็นเลขาคนหนึ่งของเซเลฟเลยล่ะครับในช่วงท้ายของสงครามนั่นเองนะครับอินเวลก็ยังได้ต่อสู้กับเกรที่เป็นจอมเวทน้ำแข็งเหมือนกันอีกด้วยซึ่งก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าติดตามมากๆเลยล่ะครับและเป็นศึกที่มันมากนะ
凍らせた。
คนที่ 9 ครับราเคสแดร็กนิวเขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นเผ่าอีเทเรียสครับเหมือนกับตัวของบลัดแมนนะใช่แหละครับเขาคือหนึ่งในปีศาจจากหนังสือของเซเลบโดยตัวของเขานั้นถูกสร้างขึ้นมานะครับโดยเซเลบเพื่อทำการทดลองชุบชีวิตนัตสึขึ้นมาแต่มันก็ล้มเหลวครับถึงแบบนั้นเองนะเซเลบก็ได้มอบนามสกุลแดร็กนิวให้กับเขาและตัวของลาเคสนั่นเองนะครับก็เชื่อมาตลอดว่าเซเลบก็คือพ่อของเขา ซึ่งพลังของเขาเนี่ยก็คือความปิติครับ โดยเวทนี้นั้นจะทำการกระตุ้นอารมณ์ความสุขต้องห้ามนะครับของผู้คนเป็นวงกว้างมากๆ ซึ่งมันนั้นก็ส่งผลกระทบต่อฝ่ายเดียวกันด้วยนะ หากใครนั้นถูกกระตุ้นนานมากพอก็จะทำให้ผู้ที่โดนเวทนี้เนี่ยเสียชีวิตเลยล่ะครับ เหมือนกับแบบว่ามีความสุขจนตายนั่นเองนะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยลาเคสก็ยังสามารถกระตุ้นสัญชาตญาณของมนุษย์ได้อีกด้วย โดยเรานั้นจะได้เห็นเขากระตุ้นความหิวและความง่วงในบทบาทการต่อสู้กับคางูระ สตริงรวมไปถึงโรกอีกด้วย อีกทางเขานั่นเองนะครับก็ยังมีบทบาทในการเข้าไปช่วยเหลือดิมาเรียที่ถูกจับกุมตัวเอาไว้ หลังจากที่เธอแพ้จากการต่อสู้อีกด้วยครับ
私の刀を素手で。
คนที่ 10 ครับบรันดิตมิลเธอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีพลังที่แข็งแกร่งมากๆจนได้รับฉายาว่านักทำลายประเทศครับบรันดิตนั่นเองนะครับเป็นลูกสาวของแกรมมี่ซึ่งเธอนั่นเองนะครับก็เป็นจอมเวทลูกศิษย์ของเลล่าแม่ของลูซี่นั่นเองโดยเธอนั่นเองนะครับมีหน่วยรบของเธอที่มีชื่อว่าบันดิตสควอตนะบรันดิตนั้นมีพลังในการควบคุมมวลสารครับซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนขนาดนะครับของวัตถุได้ตามใจนึกเลยโดยสามารถใช้มันได้นะครับกับสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ตามนะเป็นพลังที่ค่อนข้างโคตรโกงเลยทีเดียวล่ะครับนอกจากบันดิตนั่นเองนะครับจะเป็นคนแรกของ 12 สปริกกันที่ปรากฏตัวออกมาแล้วเนี่ยเธอนั้นก็ยังมีบทบาทสำคัญหลายๆอย่างนะครับในการทำสงครามครั้งนี้อีกด้วยโดยเธอนั้นได้ทำการเข้าต่อสู้กับลูซี่เป็นคนแรกครับต่อมานั้นเธอก็ได้ช่วยชีวิตนัตสึเอาไว้โดยการใช้พลังของเธอในการย่อก้อนเนื้อร้ายภายในตัวของนัตสึให้เล็กลงแทบจะหายไปอีกทั้งเธอนั้นเนี่ยก็ยังเป็นคนนำทางตัวแทนของ Fairy Tail นะครับเข้าเจรจากับออกัสซึ่งภายหลังนั่นเองนะครับเธอก็พยายามช่วยเหลือฝั่งของ Fairy Tail ในการต่อสู้กับอาณาจักรอันวาเรสจนสามารถทำให้ Fairy Tail นั้นเอาชนะมาได้ในที่สุดครับตัวละครนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญมากๆเลยแหละครับเพราะว่าตัวของเธอนั้นมีความสัมพันธ์กับลูซี่นะครับรวมไปถึงพลังของเธอนั้นก็โหดถึงขนาดที่สามารถย่อประเทศให้เหลือเฉพาะที่ตัวเองยืนได้เลยล่ะครับอันนี้มันก็โหดหินกันมากๆเลยนะสำหรับบรันดิตครับ คนที่ 11 นะครับอีกหนึ่งตัวตึงของเรื่องอย่างไอรีนเบลเซเรียนครับเธอคนนี้เนี่ยเป็นจอมเวทหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดของ 12 หน่วยสปริกกันกันเลยล่ะครับซึ่งความแข็งแกร่งนี้ก็ทำให้เธอนั้นได้รับสมญานามว่าความสิ้นหวังสีแดงครับในอดีตเธอนั้นเป็นถึงราชินีของเหล่ามังกรเลยทีเดียวนะอีกทั้งตัวของเธอนั่นเองนะครับก็ยังเป็นคนคิดค้นเวทปราบมังกรหรือ Dragon Slayer เป็นคนแรกโดยเธอนั้นเป็นแม่ของเอลซ่าอีกด้วยแต่ก็ได้เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นมาแหละครับเพราะว่าพลัง Dragon Slayer ของเธอนั้นได้เปลี่ยนร่างของเธอให้กลายเป็นมังกรและไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกหลังจากเวลาผ่านไปครับเซเลบก็ทำให้เธอนั้นกลับมามีร่างมนุษย์อีกครั้งนั่นจึงทำให้เธอนั้นนะครับได้เข้ารับใช้เซเลบในที่สุดพลังเวทมนต์หลักๆของเธอก็คือพลัง enchant ครับหรือการเสริมพลังให้แก่สิ่งที่ต้องการนั่นเองนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพลังที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเธอเลยก็คือเวทมนต์ที่ชื่อว่า Universe One ครับเธอนั้นจะทำให้แผ่นดินรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดนั้นเปลี่ยนรูปแบบและจัดเรียงขึ้นมาใหม่โดยไม่เหลือเค้าโครงเดิมกันเลยล่ะครับเหมือนกับการสร้างโลกขึ้นมาใหม่เลยนะโดยไอรีนนั่นเองนะครับได้มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้หลายครั้งอยู่เหมือนกันโดยเธอนั้นได้ทำการเข้าต่อสู้กับอาร์คโนโลเกียอีกด้วยก่อนที่เธอนั้นจะได้เปลี่ยนทหารทุกคนของกองทัพอันวาเรสให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดเพื่อทำการเข้าต่อสู้กับกิลแฟรี่เทลในท้ายที่สุดแล้วไอรีนนั้นก็ได้เข้าปะทะกับลูกสาวของเธอนั่นก็คือเอลซ่าสกาเลตนั่นเองครับตัวละครตัวนี้นะครับอย่างไอรีนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ผมชอบมากๆและเรานั้นก็เล็งในการทำข้อมูลของเธอเป็นอันดับต้นๆของ 12 สปริกกันกันเลยล่ะครับรอรับฟังรับชมกันได้เลย
よくできました。花丸。
และคนสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือตัวของออกัสนั่นเองครับถ้านับว่าไอรีนนั่นคือจอมเวทหญิงที่เก่งกาจที่สุดออกัสก็คงจอมเวทชายที่มีพลังอำนาจมากที่สุดใน 12 สปีกกันเลยล่ะครับโดยตัวของออกัสนั่นเองนะครับได้รับฉายาถึง2ฉายาด้วยกันนั่นก็คือราชาแห่งจอมเวทและภัยพิบัตินั่นเองครับซึ่งตัวตนของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขานั่นเองนะครับเป็นลูกของเมวิสและเซเลบนะโดยคนที่ค้นพบเขาคนแรกก็คือเพสเกลโบครับหรือว่าตัวของฮาเดสแห่งกริมมัวฮาร์ดนั่นเองโดยที่เพรสนั้นนะครับได้ตัดสินใจที่จะทิ้งออกัสไปเพราะว่าออกัสนั้นมีพลังเวทที่สูงมากๆแต่ออกัสนั้นก็ได้รอดมาได้นะเพราะพลังที่เหลือล้นของเขาก่อนที่เขานั้นจะได้เจอเข้ากับเซเลบและได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเซเลบก็คือพ่อของเขาแต่ออกัสนั้นก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้กับเซเลบรู้ครับรวมถึงเขาเนี่ยก็เลือกที่จะได้ติดตามเซเลบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเวทมนต์ของออกัสนั่นก็คือการก๊อปปี้ครับโดยเขานั้นจะสามารถคัดลอกเวทมนต์ได้ทันทีที่พบเห็นนะอีกทั้งยังสามารถใช้มันอย่างเชี่ยวชาญแทบจะทันทีได้อีกด้วยแต่ออกัสนั้นจะเสียเปรียบในการต่อสู้ทางด้านกายภาพแหละครับรวมไปถึงเวทมนต์ประเภท Holder อย่างเช่นเวทของคาน่านะซึ่งการต่อสู้หลักๆของเขาก็คือการเข้าปะทะกับกิลอิสระนะครับอย่างครามซอเซลนะครับของพวกเจราวนะและในช่วงท้ายของสงครามนั่นเองครับออกัสก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับกิลดาสตัวโหดของแฟรี่เทลพร้อมกับคาน่าลูกสาวของกิลดาสอีกด้วยครับอย่างไรก็ตามนะครับชะตากรรมของเขานั้นนะครับก็ได้จากไปโดยที่ตัวของเขานะครับได้พบกับใครบางคนซึ่งใครที่ดูอนิเมะแล้วเนี่ยก็คงจะพอเห็นฉากนี้อยู่ได้นะซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งฉากนะครับที่เจ็บปวดจิตใจกันเล็กๆน้อยๆแต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำเรื่องราวผ่านนี้ของออกัสในคลิปตัวละครแยกกันอีกทีหนึ่งละกันครับ เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเรา 12 สปีกกันแบบคร่าวๆนะครับที่ทางเรา Anidex นั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันมาครับยังไงเนี่ยเพื่อนๆคอมเมนต์บอกเรากันไว้นิดนึงนะว่าเพื่อนๆนั้นชอบตัวละครไหนมากที่สุดจาก 12 สปีกกันส่วนตัวแล้วเนี่ยอันดับ1นะครับผมให้ลาเคสนะครับเพราะว่าพี่แกดูมีรัศมีดีนะครับรองอันดับ 2 ของผมก็คือไอรีนและอันดับ 3 ก็คือออกัสนะครับคอมเมนต์บอก 3 อันดับนะครับที่เพื่อนๆนั้นชอบใน 12 สปีกกันให้เราได้รับรู้กันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมนั้นจะเข้าไปอ่านนะยังไงเนี่ยถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้อีกด้วยเพื่อนๆนั้นสามารถคอมเมนต์นะครับหรือเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อมูลต่างๆนะครับรวมถึงสามารถใส่แท็กเวลาณเวลานั้นๆเพื่อแก้ไขได้เลยนะครับเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาของเราหมดลงแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ